เป็น ทิเบต ศิลปะ ทิเบต อันนี้ก็จะเป็น เทพทั้งสี่ที่ ดูแล ประตู มีท้าวเวสสุวรรณดุลหกรูปักอมตรส ดูแลเป็นเทพที่ ยิ่งใหญ่ของคุมประตูสวรรค์ ก็เป็น สิ่งสำคัญ ทิเบตก็จะเป็นศิลปะ ภาพวาดที่เป็นเอกลักษณ์ของ ทิเบต จะ แตกต่างกัน ไม่มากกับภูฏานแต่ว่าภูฏานก็จะเป็นปูนปั้นนะมันเป็น ภาพ มีศิลปะสวยงาม เป็นการสร้าง <coughs> ศิลปะที่ยิ่งใหญ่สวยงาม ของ ทิเบต มีสิงห์มี การ เอกลักษณ์ การสร้าง ที่ มีเทพ ดูแลรักษา ความเป็น ของภูฏาน ตัวจะ ของ ทิเบตของทิเบต ความ งาม อันนี้เป็นพุทธบาทในการ จะเป็น ภาพวาดนะครับ ไม่ได้เป็น ปูนปั้นเหมือนกับ ของภูฏานเป็น ภาพวาดเป็น ลักษณะที่มีความ แต่ว่าก็จะมีพุทธรูปมีพุทธรูป มากมายที่ของวัด ลักษณะที่เป็นความเป็น อินเดียหรือว่าเป็น ของทิเบต ก็จะมีพุทธรูปหรือว่าเป็น แดนสุขาวดี แดนสุขาวดีที่ ความ ละเอียดก็มีความ สวยงามของลักษณะ จะมีที่พระ เทศมีพระ ที่ท่านได้เวลาสวดมนต์เขาก็จะ ได้ มีการตีกลองมีการ บรรยาย ว่าเป็น ลักษณะของทิเบตนะ มันเป็นส่วน ดีนะครับในการที่จะ ได้ สร้างได้สาธยายเป็นภาษา ที่มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ในการที่จะ สวดการสาธยายก็เป็นของทิเบต เป็นลักษณะที่ แตกต่าง